สวัสดีครับผม มาพบกันในคลิปแนวทางฮานอย วี ไอ พี นะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ สี่ ธันวาคมนะครับ ช่วงนี้ ฟังเสียงเวอร์ชั่นแหบเสน่ห์ไปก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> ก็ทำยังไงได้มันแหบนะครับ เมื่อวานฮานอยอ้อสัปดาห์นึงฮานอยสามฮานอยเจอกันได้ หกวันครับ ทุกวันที่ถึงวันศุกร์นะครับ สัปดาห์ที่แล้วผมก็ว่าเดินระดับหนึ่งเนาะบางวันเด้งบนล่างบางวันแตกสามตัว ขอให้สถิตินั้นเดินต่อยาวมาถึงสัปดาห์นี้ครับ แต่เมื่อวันศุกร์ปิดไม่สวยนะ มีฮานอย V วี ไอ พี เด่นมาอย่างเดียว ครับ วันนี้เด่นสุดที่ผมจับได้ เก้า ครับ เก้า วิ่งบนรุ่นล่าง เก้า ครับ เด่นสุด เก้า ถ้าชอบ ตามครับ ไม่ชอบผ่านแล้วกันเนาะ ถ้ามีโฆษณาครับ รบกวนดูให้ผมด้วยนะครับ สองเก้า ครับ สองเก้าสี่เก้าแปดเก้า ครับ สองเก้าสี่เก้าแปดเก้า สองสี่ หกสี่ แปดสี่ ครับ ก็มัดแปดเข้าไปนะครับ สามตัวนะครับ แปดสองเก้า แปดสี่เก้า แปดแปดเก้า แปดเก้าเก้า แปดสองสี่ แปดหกสี่ แปดแปดสี่ แปดสี่สี่ นะครับ สำหรับฮานอย วี ไอ พี ก็ได้ประมาณนี้นะครับ หนึ่งทุ่มครึ่งมาลุ้นผลกันครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ สวัสดีครับผม